สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Roblox ในแบบ Blox Fruits กันอีกเช่นเคยนะครับ และวันนี้เราก็จะมารีวิวเผ่ากูล V4 ขั้น 10 นะครับ ซึ่งที่ผมมารีวิวคือเป็น ID ผมเองหมดทุกอย่างเลยนะครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปรีวิวเผ่ากูลเราก็ขอไปสุ่มผลก่อนนะครับ ซึ่งผลที่เราได้ก็คือผล diamond นะครับ ก็เก็บเอาไว้ลงดันนะครับ ซึ่งเผ่ากูล ถ้าจะให้เล่นให้โหดก็คือเล่นกับ ผลอะไรก็ได้นะครับ ที่ว่าเป็น damage แรงๆนะครับ ก็ เพราะว่าหนึ่งเลยผลมันเผ่ามันสามารถดูดเลือดได้นะครับ และดูดค่อนข้างแรงเลยนะครับ ซึ่งเราก็จะมารีวิวทั้ง skill ของเผ่า V3 แล้วก็ V4 นะครับ ซึ่งผมก็อาจจะอธิบายได้ไม่หมดนะครับ เพราะว่าผม ไม่ค่อยได้รู้เรื่องเกี่ยวกับเผ่าเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเราก็เก็บ stack แบบเดิมเลยนะครับ ซึ่งผลที่ผมเล่นด้วยก็คือผล Phoenix นะครับ ซึ่งว่า มันจะเป็นผลที่ฮิวเลือดตัวเองได้ด้วยนะครับ แล้วก็ combo กับเผ่าได้ดีเลยนะครับ ก็คือเผ่ามันรีเลือดแล้วคือ ถ้าเราไม่สามารถทำ damage ใส่ศัตรูได้เราก็รีเลือดให้ตัวเองเลยก็ได้นะครับ แล้วก็เราจะมาให้มอนตีเลยนะครับ นี่นะครับ เราให้มอนตีไปเรื่อยๆนะครับ แล้วดูนะครับ เราใส่ skill ใส่มอนทีเดียวนะครับ มันเลือดเด้งค่อนข้างแรงเลยนะครับ เห็นไหม นี่แค่ skill หมัดสายฟ้า skill เดียวนะครับ คือถ้าเล่นไปเรื่อยมันก็ตอดไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ดูนะครับ ใส่ skill ทีเดียว เลือดเด้งมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าใช้ combo กันก็คือ heal คูณ 2 เลยนะครับ แต่ก็จะเล่นคู่กับ combo ผลโมจิก็ได้นะครับ เพราะว่าผลโมจิค่อนข้างเป็น combo ที่ one shot ได้เร็วมากๆเลยนะครับ แล้วก็ใครที่อยู่ในรัศมีของวงเราก็จะเป็น เราก็จะมีมันจะเป็นสถานะเหมือนตาบอดนะครับ มันจะเห็นทุกอย่างเป็นสีแดงนะครับ เฉพาะเวลาที่อยู่ในวงนะครับ และเผ่ากูลผมว่าน่าจะเป็นเผ่าที่แบบ ค่อนข้างเท่เลยนะครับสำหรับผมนะครับ เนี่ยครับ ยืนปิดตาแบบนี้เลยครับแล้วก็มีอีกาล้อมรอบนะครับ ซึ่งตอนเผาหมดตอนที่เผาหมดนะครับอีกามันก็จะเข้ามา ในร่างกายของเรานะครับ แล้วตัดไปตอนเผาหมดเลยครับมัน นี่นะครับมันก็เผาใกล้หมดแล้วนะครับเราดูตอนหมดเลยนะครับนี่ครับอีกาก็จะเข้าร่างกายของเรามันเท่มากเลยนะครับสำหรับผมนะครับ ซึ่ง เผ่ากูล V3 ก็ มีทักษะเหมือนเผ่ากูล V4 นะครับ แต่ว่ามันจะดีตรงเดียวเลยนะครับตรงหนึ่งเลยนะครับที่ดีกว่าเผ่ากูล V4 นะครับ แล้วเราเปิดเผ่านะครับ นี่ครับ ผมเปิดผิดช็อตนะครับ ก็คือ เผ่ากูล V3 มีข้อดีก็คือหนึ่งเลยก็คือสามารถใช้ skill 1 skill ซ้ำได้นะครับก็คือ เช่นโมจิเราเหวี่ยงไปแล้วเราเหวี่ยงพลาดนะครับเราก็สามารถกดเปิดเผ่าแล้วก็เหวี่ยงต่อได้อีกเลยนะครับ มันจะเป็นเผ่าที่โกงมากๆเลยนะครับ สำหรับเวลา PVP นะครับ แต่ว่าเผ่าปลาก็ยังเป็นเผ่าที่ PVP โกงมากๆเผ่าหนึ่งเลยนะครับเพราะว่า มันมี buff เกราะนะครับแล้วก็ buff slow ซึ่งเราก็จะไป PVP โชว์เลยนะครับก็ตัดไปตอนที่ PVP เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย